ใส่ปุ๋ยแล้วว่าสิบ่เอาไปดอกไปเบิ่งว่าสิไปเบิ่ง
สวัสดีครับ ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามชมทางช่อง ปฐมพร Channel นะครับ วันนี้ก็ จะมา เดินไฟ ร้านส้มตำครับ แบบง่ายๆนะครับ ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์มา ครับก็ติดตามในคลิปเลยนะครับ ครับอุปกรณ์ที่เตรียมมานะครับ ก็มี หลอดไฟนะครับ หลอดไฟขนาด สิบแปด วัตต์ มิเตอร์นะครับมัลติมิเตอร์นะครับ แล้วก็สว่าน คัตเตอร์ค้อนนะครับ แล้วก็มี บล็อก กล่องสวิตช์นะครับ
กินนี่เนาะ
แล้วก็ฝาปิด มีสวิตช์ปิดเปิดนะครับ แล้วก็มีปลั๊กไฟ นะครับปลั๊กไฟ
กินนี่หรือกินเหือ
แล้วก็จิ๊บ สำหรับตี เดินสายไฟนะครับ สายไฟนะครับ นี่คืออุปกรณ์ที่จะทำการติดตั้งหรือว่าเดิน ไฟง่ายๆวันนี้นะครับนี่เราจะมาประกอบกล่องนะครับ นี่คือบล็อกมันนะครับ สองคูณสี่
จบผู้งาม
อันนี้ฝาครอบนะครับ
ที่มีคิ้ว
อันนี้ผม อันนี้ก็ ปลั๊ก ปลั๊กสองตัวแล้วก็สวิตช์นะครับ
ว่าไม่นวลหลัง
เราก็จะมาประกอบนะครับ
เจ้าหลังเอ้ย ยังไง ฉันบ่กินยาเที่ยว คิ้วเลยว่าจะเอา อย่างอันนี้ไม่ลงไม่ลงถ้าข้าวหนาขันข้าวอย่างบ่ใหญ่เลย
ตีกก่อน
พิเศษเขาก็ใส่
เรียบร้อยนี่คือ ตัวล็อกนะครับ ที่เราจะใส่ ลูกสวิตช์และก็ปลั๊กเข้าไปนี่นะครับ ครับ
กินไม่เดียว บอกกันจะกินไปสลับ
ประกอบเข้าไปนี้ แล้วก็ นี่นะครับสอดเข้าไป เอาเอาตัวนี้นะสอดเข้าไปนี่เลย แล้วก็กดไปนี้ นะครับได้แล้ว เหมือนกันปลั๊กก็เหมือนกันนะครับ
ทางหนาร้อนจะมี
แล้วก็
กล่องมึงจอยกองจอยไปหา
นี่นะครับก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ
มันสว่างมันคือบ่เอาไง เอาแล้วมันจะมันยังท่วงมันเป็นอย่างมันบ่ท่วง แม่นบ่ตัววะ ไอ้เฮาต้องดู
นี่นะครับ
น้องนั่น น้ำเย็นเย็นแต่จะพูด
เนี่ยเรียบร้อยครับ
เรื่องคนนี้เราบ่ได้
อันนี้เรียบร้อยนะครับสวิตช์หนึ่งแล้วก็ปลั๊ก สองตัวนะครับ
โอ้โอ้
นะครับ
แล้วมัน
เรียบร้อยทั้ง รีดสายให้มัน ตรงนะครับใช้ผ้าชุบน้ำนะครับ อันนี้ตรงแล้ว ตรงแล้วเราก็จะมาใส่ เข้ากับ ชุดนี้นะครับ เราจะมาใส่ในชุดนี้ สวิตช์แล้วก็ปลั๊กด้วย เนี่ยครับก็กดเข้าไปได้ เนี่ย
โอ้โห
เรียบร้อยครับ
โอ้ คุยกันมา ง่ายกินยามันหู อันจะไปน้ำโควิดบ่จะรักษาตัวเศร้าเราบ่จะจังมา แล้วเป็นหยังเดี๋ยวคืออยู่ตัวท้ายดีจน บ่ได้เศร้าตีนเศร้ามือบ่
นี่นะครับ
นี่เทื่อสุดท้ายแล้วบ่นี่ หวานเฮาเว้าหยอกเขาจังซี่มันก็หูเฮาเว้าหยอกมัน
นะครับ กดเข้าไปเลย
มันพี่บ่าแล้วว่าจริงๆจังๆ
เนี่ย กดเข้าไปตรงนี้จบแล้ว เรียบร้อยครับ
แกของที่ ตาย ไม่เตะมันเข้มเข้มมาแซ่บว่ะ เว้ยพวกเดียว พ่อเพิ่นถอดจังได้มีใครติดตามคนเป็นสีแล้ว ว่าเพิ่นเอาไปบ้านเราค่ะเยอะเบิด
ครับ
เฮ็ดนะไป ขายแล้วก็ไปขายแล้วก็ไป ไปมือรุ่นไปอีกเลยบอก
อ๋อ
อีกตัวเดี๋ยวเอาหาบ่มีใครถือ อืม มันร่วมใจตัว ก็เพิ่นหู
อ่านี่เรียบร้อยนะครับ พอเรียบร้อย นี่นะครับ ถ้าเราจะทำให้มันสายมัน เหยียดหรือมันสายมันตรง เราก็ ใช้ผ้านี่นะครับ ชุบน้ำให้ชุบเอ ให้เปียกนิดหนึ่งแล้วก็มาลูดนี่นะครับเนี่ย อ่าลูดสายไฟนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อย ครับสายไฟก็จะตรง เราต้องใช้กิ๊บเบอร์หนึ่งนะครับ ตะปู เพื่อที่จะ ตอก เดินสายนะครับตีกิ๊บ
สั่งเรียบร้อย
อ่านี่ก็เรียบร้อยครับ พอใช้ได้
เพราะว่าจริงๆอ่ะมีโซนที่มองไม่
<laughs>
แกนนำราษฎรเพียบเลย ตัวที่มองไม่เห็นเยอะเลยนั้นเคลื่อนตัวลำบากแต่ว่าไม่ได้
ต่อเสร็จเรียบร้อย พอใช้งานได้
แล้วก็ไม่ได้แปลว่าไม่
ครับหลังดู คลิปจบแล้วนะครับ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปต่อไปนะครับ